รายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
โอ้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  <laughs> สวัสดีคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการของดีเมืองไทยเป็นประจำเช่นเคยนะครับ ทุกๆวันพุธเวลาดีๆแบบนี้เที่ยง ยี่สิบ นาทีโดยประมาณทางททบห้ากับผม khem.monthon ดำเนินรายการครับ อีกไม่กี่วันก็จะก้าวเข้าสู่เทศกาลวันปีใหม่ไทยหรือว่าสงกรานต์นะครับ หลายๆคนคงจะชื่นชอบกับเทศกาลวันนี้ เนื่องจากว่าหลายๆ คนได้สนุกสนานกันเต็มที่ แต่ยังไงก็อย่าลืมรักษาวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามไว้ด้วยนะครับ ไปสรงน้ำพระบ้างตามโอกาส กลับไปกราบไหว้ขอพรนะครับรดน้ำดำหัวกับผู้หลักผู้ใหญ่ เล่นน้ำสงกรานต์กันแบบสุภาพปลอดภัยนะครับ น้ำแข็งไม่ควรใช้นะครับ หรือไม่ก็สีผสมอาหารหรือว่าสีที่มีอันตรายก็ไม่ควรนำมาใช้ในการเล่นน้ำสงกรานต์นะครับ ที่สำคัญก็คือการขับรถขับราอย่าดื่มเหล้าไปเด็ดขาดอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้นะครับ ด้วยความหวังดีจากของดีเมืองไทย ของดีเมืองไทยในช่วงนี้นะครับผมมีเรื่องราวเกี่ยวข้องกับประติมากรรมของพระคเนศที่สวยงามนะครับ ได้รับอิทธิพลมาจากทางต่างประเทศ แล้วก็ประเทศไทยก็มีการนับถือบูชากันอย่างแพร่หลายทีเดียว จะมีความสวยงามแค่ไหน น่าเลื่อมใสมากน้อยเพียงใด ไปติดตามได้ในช่วงนี้ของดีเมืองไทยครับ
ประติมากรรมพระพิฆเนศ หลายประเทศในภูมิภาคเอเชียอาคเนย์ นับถือพระพิฆเนศมาตั้งแต่สมัยแรกเริ่มประวัติศาสตร์ ในประเทศไทยมีรูปพระพิฆเนศจัดแสดงในพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติจำนวนมาก องค์เก่าและมีขนาดใหญ่ที่สุด คือพระพิฆเนศศิลา พบในเมืองศรีโหสก จังหวัดปราจีนบุรี อายุราวพุทธศตวรรษที่ สิบสอง ศิลปะแบบเทวรูปรุ่นเก่า สภาพชำรุดถูกตีแตก อาจทำลายโดยผู้นับถือศาสนาอื่น ในสมัยต่อมา รูปพระพิฆเนศศิลา ทรงเครื่องแบบศิลปะแบบเขมร พบในภาคตะวันออกเฉียงใต้หลายองค์ได้แก่ พระพิฆเนศประทับนั่งในกรอบซุ้ม รูปคล้ายกลีบขนุน ทรงมงกุฎที่มีลวดลายสมัยนครวัด พุทธศตวรรษที่ สิบเจ็ด พบที่ปราสาทตาเหมือนธม จังหวัดสุรินทร์ สมัยหลังนิยมทำพระพิฆเนศสำริด ขนาดไม่ใหญ่นัก เช่น พระพิฆเนศสวมมงกุฎคล้ายเทวฤทธิ์ มีมวยผมเป็นปุ่มซ้อนชั้นแบบศิลปะอยุธยาตอนกลาง ถึงสมัยรัตนโกสินทร์ พบพระพิฆเนศศิลปะอินเดียใต้ สมัยพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า จำนวนมาก
ร่วมสร้างสรรค์รายการโดย หอมอร่อยได้คุณค่า น้ำปลาแท้ตราปลาหมึก สวนปาล์มฟาร์มนกจังหวัดฉะเชิงเทรา ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า แปด เจ็ด หนึ่ง เก้า หนึ่ง หนึ่ง โรงพยาบาลวัดสมานรัตนาราม จังหวัดฉะเชิงเทรา ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ศูนย์
ของดีเมืองไทยในช่วงนี้นะครับผมได้รับจดหมายจากคุณผู้ชมนะฮะเขียนมาแนะนำบอกว่าอยากจะให้พาไปพบกับผลไม้นะครับที่ให้ผลผลิตในช่วงหน้าร้อนเดือนเมษายนแบบนี้นะครับจะมีอะไรบ้างหลากหลายผลไม้หลากหลายชนิดทีเดียวเชียวนะครับแต่ว่าวันนี้ผมจะพาไปรู้จักกับมะยงชิดและก็มะปรางหวานนะครับว่าเขาจะมีหน้าตาละไมคล้ายกันมากน้อยเพียงไหนเพราะว่าผมเคยรับประทานแต่มะปรางหวานแต่มะยงชิดเขาบอกว่าหน้าตาเหมือนกันผลผลิตเหมือนกันเด้ต้นก็เหมือนกันมากแต่ว่ารสชาติแตกต่างกันนะครับวันนี้ผมจะพาไปพบกับของดีเมืองไทยในช่วงนี้แนะนำเรื่องของมะปรางหวานและก็มะยงชิดไปติดตามกันเลยครับ
จะขอกล่าวเล่าขานตำนานวัด ชี้ชัดโจงแจ้งแถลงไข ตำนานวัดสมานอยู่ไม่ไกล กรุงเทพไป
เอาละครับคุณผู้ชมตอนนี้ผมจะมาเดินทางเพื่อแสวงหาผลไม้หน้าร้อน ไม่ว่าจะเป็นมะม่วงมีอะไรอีกนะทุเรียนเงาะมีไหมเอ่ยไม่รู้แต่ว่าตอนนี้อยากจะรับประทานผลไม้ลองไปดูซิว่าที่นี่จะมีผลไม้ให้รับประทานกันหรือเปล่าลองตามมาดูครับ ตามมาเรื่อยเอ๊ะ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 ผมแอบเห็นผลไม้บางสิ่งบางอย่างแล้วนะครับหน้าตาแปลกๆคล้ายๆมะปรางคล้ายๆมะปรางสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณลุงอะไรเอ่ย
คุณลุงสมจิตครับ
คุณลุงสมจิตกำลังขายผลไม้ที่มีชื่อว่า
มะยงชิด
มะยงชิดมาจากที่ไหนเอ่ย
มาจากนครนายกครับ
มาจากนครนะอู้ลูกโตมากคุณลุง
ครับ ลูกโตครับ
ลูกโตมากมะยงชิดนี่เป็นผลไม้ตระกูลไหนเอ่ย
คล้ายๆมะม่วงนั่นแหละครับ
คล้ายๆมะม่วงคล้ายๆมะปรางอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเพราะว่า
ครับ ครับ
จริงๆผมเคยเห็นตั้งนานแต่ว่าไม่เคยรับประทานเลยวันนี้
เดี๋ยววันนี้ให้ลองชิมเลยครับให้ลองชิมได้เลยครับ
อาปาก ถูกต้องถึงลุงไม่พูดผมก็จะขอลอง
ให้ลองชิมเลยครับ
พวงใหญ่มากอุ้ย
เป็นลูกดีกว่าครับกัด
เป็นลูกเทียลูกนะถ้าผมทำอย่างนี้มันมันมันไม่พอใช่ไหมเอาใหญ่ไป
ครับ ผมปะมันมันจะมันยังปากไม่พร้อม
ครับ หนึ่งลูกอุ้ยใหญ่มากลูกเท่าไข่ไก่เลยคุณผู้ชมนะ
<laughs> ใหญ่ครับ ครับ
มันเปรี้ยวเหมือนหวาน
อันนี้เป็นมะยงชิด
พัน
ของดีเมืองนครนายกครับ
ครับแล้วรสชาติเป็นยังไงบ้างขอถามก่อน
รสรสชาติก็จะมีอมเปรี้ยวนิดนึง
เปรี้ยวๆหวานๆใช่ไหมไม่เคยทานนะคุณผู้ชมก็เลยต้องถามก่อนนะเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดเจอเปรี้ยวๆมาแล้วรับไม่ได้ไม่ค่อยทานเปรี้ยวเอาละ
ครับผม ครับลองดูครับลองดู เป็นไงครับ รสชาติ หวานน้อยหรือเปรี้ยวมากครับ
ผมจะบอกว่า มันชุ่มมัน กัดไปแล้วมันฉ่ำเต็มปาก
ครับ
มันเป็นผลไม้ที่หวานหวานแล้วก็อมเปรี้ยวหน่อย
ครับถ้าปอกเปลือกแล้วจะจะหวานมากครับ
ๆหอมหอมด้วย
ครับ มีหอมด้วยครับ
อืมแล้วอย่างนี้หนึ่งพวงเนี่ยราคายังไงเอ่ยครับ
อันนี้เป็นมะปรางหวานนะครับลูกเล็กอันนี้ราคาอันนี้ราคาอันนี้ต่างหากนะครับถ้ามะยงชิดแบบที่ชิมอยู่เมื่อตะกี้นี้
เอาเหรอ อ๋อ ถ้าลูกใหญ่นี่คือมะยงชิด
ครับกิโลละ
ส่วนกิโลละ
ร้อยแปดสิบ
ร้อยแปดสิบ
ตอนอยู่ในช่วงนี้นะครับต้นๆก็ราคาก็จะสูงกว่านี้หน่อยหนึ่ง
อ๋อครับ
ครับตอนนี้ลดลงมาหน่อยแล้วครับ
อ๋อราคาทำไมมันถึงแปรปรับไม่เหมือนกันอย่างเงี้ยครับลุง
ตอนตอนใหม่ออกใหม่ๆนะครับผลออกมาน้อย
ครับ อืม
ยังมันก็ยัง อ่าคือคือมันสุกน้อยนะมันก็มีราคาหน่อยพอมาก เยอะๆก็ราคาก็จะลดลง
อ๋อแล้วลมแล้วสภาพอากาศนะครับลุงยิ่งช่วงนี้อากาศร้อนอากาศแรงน้ำก็น้อยด้วยมันมีผลต่อผลผลิตอย่างนี้ไหมครับลุง
ครับ สำหรับมะยงชิด กับมะปรางหวานนี่ไม่ไม่ไม่ชอบน้ำมากครับ
ไม่ชอบน้ำมากคืออ๋อชอบอากาศแรงๆแบบนี้ด้วย
ครับเป็นไม้ผลที่เขาไม่ชอบน้ำอะ
อ๋อครับแต่ว่านี่หน้าตาหน้าตาเหมือนกันเดะเลยนะ
ครับแต่อันนี้มะปรางหวานลูกเล็กครับ
แค่ แค่ลูกลูกต่างกันก็คือลูกเล็กกับลูกใหญ่
ครับแต่อันนี้หวานไม่มีเปรี้ยวเลยครับจะลองไหมครับ
อ๋อ พูดขนาดนี้ไม่ลองมันก็ไม่ใช่ผมใช่ไหมล่ะอ่ะหนึ่งลูก
อ่า อาเชิญครับ
เราเราแยกไม่ออกแค่ลูกใหญ่กับลูกเล็กเท่านั้นเอง
ครับ เป็นไงครับ อื
อืม
ม
อันนี้หวานมาก
หวานมากนะครับ
แต่ดูแต่มันเหมือนกันมาก
เหมือนกันครับ
แล้วลุงรับมาจากที่ไหนครับเนี่ย
อันนี้สวนเองเลยครับ
ส่วนของคุณลุงเองอยู่ที่จังหวัดนครนายก
เอา นครนายกครับ
แล้วมาขายที่นี่รายได้ดีไหม
ก็ได้เดี๋ยวครับได้ดีครับ
ได้ดี
ครับ
และขายไม่แพงเมื่อกี้ผมถามราคาเท่าไหร่ร้อยกว่าบาทเท่านั้นเอง
ร้อยแปดสิบ
แล้วจะได้กำไรเหรอพี่เหรอเหรอเหรอลุง
ก็ของสวนเอง กำไรก็
ครับ โอ้ยไปแล้ว
คือเราขายแบบราคาแบบทั่วไปนะครับ
ครับแล้วพื้นที่ล่ะค่าแพงค่าแผงอะไรอย่างเงี้ยลุงทำยังไง
อันนี้อันนี้อันนี้ไม่ได้เสียครับแล้วแต่จะทำบุญกับทางวัดครับ
อ๋อก็เลยสามารถขายราคาถูกแบบนี้ได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญคืออร่อยมากด้วย
ครับ ครับ ขอบคุณมากครับที่ชม
อืม อย่างที่บอกนะครับว่าคุณลุงเขาไม่ได้เสียค่าที่นะครับแล้วก็ผลไม้นี่คือนำมาจากสวนของตัวเองก็เลยสามารถขายในราคาที่ถูกได้อ่ะย้ำกันอีกหน่อยว่าผลไม้อย่างดีๆแบบนี้มาจากที่ไหนเอ่ย
ใช่ครับ จากนครนายก สวนสมจิตมาขายที่วัดสมานรัตนารามครับ
เย้
ร่วมสร้างสรรค์รายการโดย หอมอร่อยได้คุณค่า น้ำปลาแท้ตราปลาหมึก
สปีดมาสเตอร์ รับจำนำและซื้อขายแลกเปลี่ยนรถยนต์ทุกชนิด สนใจติดต่อโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หนึ่ง เก้า สาม เก้า สาม เก้า
วัดสมานรัตนาราม จังหวัดฉะเชิงเทรา ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ศูนย์
ผู้ชมท่านใดเคยเป็นโรคเท้าเปื่อยไหมครับ น่าจะทราบว่าการเป็นโรคเท้าเปื่อยเนี่ยน่าจะสร้างความรำคาญใจให้กับคุณผู้ชมอย่างมากทีเดียวเชียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเดินการใส่รองเท้าไปไหนมาไหนก็จะลำบากเหมือนกันนะครับ สุนัขก็มีโอกาสเป็นโรคเท้าเปื่อยได้เช่นเดียวกันนะครับ คุณผู้ชมท่านใดที่เลี้ยงน้องหมานะครับ หมั่นดูแลใส่ใจในเรื่องของสุขภาพเท้าน้องหมาด้วยเหมือนกันนะ เวลาไปเดินตรงไหนนะครับ ไปเหยียบย่ำน้ำหรือว่าไปในที่ที่ไม่สะอาดสกปรกเนี่ย มีโอกาสเป็นโรคเท้าเปื่อยได้เช่นเดียวกับมนุษย์นะครับ แต่ว่าวิธีในการรักษาอาจจะแตกต่างกันไป ถ้าคุณผู้ชมเห็นสุนัขของคุณเป็นโรคเท้าเปื่อยนะครับ ควรจะพาไปพบแพทย์ ไม่ควรนำยามารักษาเอง วันนี้ผมได้รับข้อมูลดีๆจากคณะสัตวแพทย์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนมาให้ข้อมูลดีๆ ถ้าพร้อมแล้วไปติดตามชมพร้อมๆกันครับ
โรคเท้าเปื่อยเป็นโรคระบาดที่ร้ายแรง ติดต่อง่ายและระบาดรวดเร็ว สาเหตุคือเกิดจากเชื้อไวรัสในประเทศไทยระบาดอยู่ สาม ชนิด คือ โอ เอ และเอเชียหนึ่ง ไวรัสแต่ละชนิดไม่ทำให้เกิดความคุมโรคข้ามชนิดได้ สัตว์ป่วยจะมีอาการซึม เบื่ออาหาร มีน้ำลายไหล เกิดเม็ดตุ่มใสที่อุ้งเท้า หลังเกิดตุ่มใสภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ตุ่มจะแตกออก และเกิดการลอกของเนื้อเยื่อ หลังจากนั้น สองถึงสาม วัน เชื้อไวรัสจะแพร่กระจายไปทั่วร่างกาย จะเกิดตุ่มใสๆและเป็นแผลบริเวณอุ้งเท้า ระยะนี้สุนัขจะเริ่มเดินขากระเพก การรักษา เนื่องจากเป็นเชื้อไวรัสจึงไม่มียารักษาจำเพาะในการรักษา แต่สามารถป้องกันโรคได้โดยการฉีดวัคซีน กรณีที่สุนัขป่วย เมื่อเริ่มพบตุ่มใสบริเวณเท้า สามารถใช้ยาปฏิชีวนะและยาม่วง รักษาแผลเพื่อป้องกันการติดเชื้อได้ การป้องกันฉีดวัคซีนให้สุนัขปีละสองครั้งห่างกันหกเดือน สุนัขที่มีอายุน้อยเริ่มฉีดครั้งแรกเมื่ออายุหกเดือน และฉีดครั้งที่สองหลังจากครั้งแรกหนึ่งเดือน หลังจากนั้นฉีดซ้ำทุกๆหกเดือน ขอขอบคุณคณะสัตวแพทย์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขน ที่เอื้อเฟื้อข้อมูลมาในวันนี้
สนับสนุนโดย ร้านโรม่า ศูนย์รวมเฟอร์นิเจอร์ทรงคุณค่า นำเข้าจากยุโรป โทร ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สอง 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 สอง
หอมอร่อยได้คุณค่า น้ำปลาแท้ตราปลาหมึก โรงพยาบาลวัดสมานรัตนาราม จังหวัดฉะเชิงเทรา ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ศูนย์
คุณผู้ชมท่านใดที่มีเรื่องราวต่างๆที่เป็นของดีนะครับอย่าเก็บไว้คนเดียวเขียนจดหมายมาบอกเรานะครับตามที่อยู่ที่ขึ้นอยู่หน้าจอในขณะนี้ถ้าเรื่องนั้นถูกใจทีมงานเราอาจจะบุกไปถ่ายทำกันถึงที่คุณอาจจะโด่งดังภายในพริบตาก็เป็นได้ส่วนช่วงนี้ไปพบกับเรื่องราวต่างๆที่น่าสนใจในรายการของดีเมืองไทยกันต่อละกันครับ
คุณผู้ชมคะได้ชมบรรยากาศของทะเลสวยๆกันไปบ้างแล้วนะคะ แต่วันนี้คุณผู้ชมเชื่อไหมคะว่าฝ้ายมาอยู่ที่แหล่งช้อปปิ้งวัยมันของคนชลบุรีนะคะ
เรียกได้ว่าเป็นแหล่งใหม่เลยนะคะสำหรับ The Bazaar แห่งนี้ค่ะ
เขามีคนมาที่นี่กันเยอะมากมาทำอะไร มีอะไรน่าสนใจ เดี๋ยวฝ้ายจะพาคุณผู้ชมไปชมข้างในกันดีกว่าค่ะ ตามฝ้ายไปเลย มีกิจกรรมสนุกๆให้เล่นมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นถ่ายรูปนะคะช็อปชมแล้วก็ชิล ตอนนี้ก็มีคอนเสิร์ตมินิคอนเสิร์ตเล็กๆด้วยนะคะ คุณผู้ชมคะนี่คือความสนุกภายในงานนะคะ ยังไม่หมดแค่นี้ค่ะ เพราะว่าเขาจะมีซุ้มกิจกรรมต่างๆให้ได้ชมกันนะคะ เพื่อรอดูมินิคอนเสิร์ตและพิธีการเปิดงานอันยิ่งใหญ่ค่ะ กิจกรรมต่างๆ แบบที่เราเห็นในวันนี้ทั้งหมดนะคะ จะมีทุกๆวันเลยค่ะ มีกิจกรรมการร้องเพลงนะคะมินิคอนเสิร์ตหรือแม้กระทั่งการช้อปปิ้งของคนวัยมันที่นี่เขาก็บอกว่า ราคาถูกทันสมัยแล้วก็ trendy ไม่เหมือนกับที่อื่นเลยค่ะ เรียกได้ว่าเหมือนสยามสแควร์บ้านเราเลยนะคะแหมชมบรรยากาศโดยทั่วแล้วเนี่ยเดี๋ยวฝ้ายพาไปชิมของอร่อยแล้วก็ช้อปปิ้งกันเลยดีกว่าค่ะ แหมช้อปปิ้งเสนอเลยนะคะคุณผู้ชมเอาเป็นว่าถ้าเกิดในครั้งนี้ถ้าเกิดมาเที่ยวเนี่ยนะคะ คุณผู้ชมสามารถมาช็อปชมชิมเรื่องราวดีๆ ได้ที่เดอะบาซ่าแห่งนี้เขาเปิดตั้งแต่กลางวันจนถึงกลางคืนเลยล่ะค่ะ ถ้าใครไม่รู้จะไปไหนก็แวะมาได้นะคะ ที่ชลบุรีแห่งนี้ค่ะ ตอนนี้ขอสั่งกาแฟเย็นๆรับประทานก่อนนะคะ อเมริกาโน่เย็นหนึ่งแก้วค่ะ
Natación y muchas cosas que estudiar. Equitación, largos paseos bajo el sol y el francés que nos enseña Miss Telón.
นี่แค่บรรยากาศเปิดงานในวันแรกนะคะสำหรับ The Bazaar ความสนุกยังครบถ้วนขนาดนี้เลยนะคะ ถ้าคุณผู้ชมท่านไหนสนใจนะคะ สามารถมาเที่ยวที่นี่กันได้ทั้งครอบครัวกิจกรรมมากมายหลากหลายจริง ๆ นะคะ
ไม่ว่าจะเป็นช็อป ชิม ชิล หรือว่าถ่ายรูปนะคะ กับบรรยากาศสวยๆแบบนี้ค่ะ
วันนี้ถ้าเกิดสนใจนะคะ ลองดูที่เว็บไซต์ของเราก็ได้นะคะ เรามีข้อมูลดีๆมาฝากกันอย่างแน่นอนหมดเวลาของฝ้ายแล้วก็ทีมงานทุกคนแล้วนะคะ ติดตามได้ใหม่ในคราวหน้าวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
Las tardes para descansar.
ขอขอบคุณ วัดสมานรัตนาราม จังหวัดฉะเชิงเทรา ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ศูนย์
อีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ก็จะถึงวันสงกรานต์แล้วนะครับ เทศกาลปีใหม่ไทยที่ทำให้ทุกคนเนี่ยชื่นอกชื่นใจนะครับ เนื่องจากเราจะได้เล่นน้ำสงกรานต์กัน แต่ว่าอย่างไรอย่าลืมรักษาวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามไว้ด้วยนะครับ ไปสรงน้ำพระบ้าง รดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่ที่คุณนับถือ เล่นน้ำสงกรานต์อย่างสุภาพนะครับ น้ำแข็งไม่ควรใช้นะ สีก็ไม่ควรใช้นะครับ ขันน้ำแบบนี้แหละดีที่สุด อนุรักษ์ความเป็นไทยให้คงอยู่ตราบชั่วลูกชั่วหลาน และที่สำคัญก็คือขับรถขับราไม่ควรดื่มเหล้าเมาไม่ขับนะครับ อย่าลืมนะครับเมืองไทยมีของดี พบกันได้ที่นี่ของดีเมืองไทย วันนี้ลาไปก่อนแล้วนะครับ สุขสันต์วันสงกรานต์สวัสดีครับเตรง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 ติงเตรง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 เตรงเออเอออ่าสนุกอีนี่กระไร
ขอฝากไว้ในพุทธศาสนสุภาษิตว่า โกทังทเมนะอุจฉินเท พึงตัดความโกรธด้วยความข่มใจ อันนี้ก็หมายความว่าบุคคลผู้มีกิเลสอยู่ ก็ธรรมดาก็ต้องมีความโกรธอยู่ในจิตอยู่แล้ว แต่ว่าเราก็ควรข่มใจ คือไม่ให้ความโกรธนั้นพุ่งพล่านเสียมาก ยั้งสติให้มีอยู่ตลอดเวลาเสียบ้าง ฉะนั้นก็ จะทำให้ความโกรธนั้นไม่เป็นเจ้าเรือนกับตัวเรา ก็เราก็จะไม่พลาดพลั้งทำอะไรให้เกิดความผิดนั่นเอง ก็ขอเจริญพรฝากไว้